กลับไป
ไข่เจียวหมูสับพี่ๆว้าว บับอืมสวยงามครับ เออเออเออ ไรไข่แนว คะน้าปลากระป๋อง กินข้าวกันครับพี่ๆทุกคน บรรยากาศฝนตก ไป น่ากินมาก ว้าว คะน้าปลากระป๋อง ปิดแก๊สเลยปะเนี่ย โอ้ลืมปิดแก๊ส ราดข้าวสวยๆแซ่บๆพี่น้อง ข้าวสวยๆร้อนๆไป มากินข้าวกันครับ
ไข่ยัง
ไข่ไข่เป็ด
เค็มบ่
เข้ม
อันนี้เค็มบ่
เข้ม ไข่เข้มมันก็เข้มเนาะ นี่ไข่เจียวนี่
กิน
เจียวหมูสับ
แม่ตัดของให้ เอาลืมเอาแนวตัดของมา
กิน
นี่ของอีหลา
บ่
เอารส
เอานี่บ่เอาไหน
เอาเยอะ
โอ้ยแค่นี้ก็กินบ่
โอ้ย
ๆม
หมดแล้ว
กินรส
า
เอารสเอารส
อีหลา
อีหลาวอย่างเนี้ย
เอาแต่ข้าว
ฮะ
เอาแต่เอาแต่น้ำซุป
เอาแต่น้ำซุป
เอาแต่น้ำซุป นี่บ่
อืม
แค่นี้บ่
ราดเลยบ่
เอาไข่บ่
ไข่บ่ ไข่เจียวบ่
ไข่
ตั้งกินก็ผิดก็ได้
อืมกินอยู่นี่ก็ได้
แม่กินเดียว
แม่เอาไข่ให้ไข่เสียบๆอ่ะ
อ่ะ
บ่เอา
ใหญ่นี่นี่
บ่กิน
กินกินกินกันนะ
บ่กิน
ยังยังไม่ได้ทาครีม มาค่ะ
เยอะ ไปนั่งนี่ดี
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ
นั่งนี่ดี
มากินข้าว
นั่งนี่ดี ป้าคือใส่ชุดงามเลยวะโอ้ชุด นี่ มันถือยังเลยนี่
แอลขาด
คือขาด ที่ลาย
แม่มันขาดมันวะ
หล่าเฮ็ดหยัง
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
อย่าฉีกอย่าฉีกเฮ็ดดีๆ
เอามากินแล้ว
ว่ากินกับ
บ่กินแล้วเข้าบ้านไป
ว่ากินไป ไปไปเสริมสวยอยู่บ้านในบ้าน ปลากระป๋อง ขนาดปลากระป๋อง ว่านะ อืม เพิ่งมึงตก แซ่บแต่ว่าครับ บ่ได้กินโดนนะอืม
หน้าแข็ง
เอาหน้าแข็งบ่ เรียกอะไรเด็ดดิ
หน้าปลายมือบ่ กินกับข้าวต้มก็ได้เด้นะ
อืมแม่น กินกับข้าวต้มเดี๋ยวมันแซ่บ นี่หมูกรอบเนาะ
อืม ซักผ้า ซักผ้าฝนตกเฉย
อืม มันยังที่แล้ว อืมน้ำซุปน้ำซุปต้มฟักนะ สุดยอดเลย เมื่อคืนเฮ็ดข้าวมันไก่ อืม ก็เงียบเลย
ฮะ
ก็เงียบนะ อ๋อ พ่อนึกว่าไปไหน
ให้พ่อเอาให้
ครับ
อยากให้แม่เอาให้
ไปขึ้นมา อยากให้แม่เอาให้ไป เป็นอย่างนี้นี่ยังบอกข่อยเอาหัก ว่าเมื่อข่อยเหม็น
เจ้าไปจับมัน
บ่ เพิ่นเพิ่นสิคิดว่ามือข่อยเหม็นไหม สุดยอด อืมทอดไข่ยังไง
เป็นหยัง
ที่หลายค่ะ
สาม
สาม ฝาก ธรรมดาทอดน้อยเดียวก็พอแล้ว
ปาด
ไก่ห่อนหมูเนี่ย ทอดครึ่งนึงเก็บไว้ครึ่งนึงเลย
อืม เอาไปทอดไหมบ่
ต้องประหยัดเด้ มันเป็นกินฟุ่มเฟือยเด้ ปลากระป๋องดอกไข่ตัวเดียว อีกสองตัวก็
กินมื้อน้ำ
อืมปลากระป๋องส่วนมากมันได้ยักตัวแม่
สาม
มียี่ห้อใดได้ห้าตัว มียี่ห้อยี่ห้อใดได้สี่ตัว
ที่ตัวก็มีเลย
เออ
หึ
แต่กี้เขาเจ้าว่า ปลากระป๋องเนาะ แกะออกมาเห็นนิ้วโป้
อย่าโผล่ผู้ใด
จักแล้ว
เอาพอมันคือไอฮะ
ก็นี่นะ นิ้วโป้นะ กำลังสิจักใส่ปาก เฮ้ยนี่มันเล็บมือนี่ว่านิ้วโป้นี่ว่า
เจ้
เออ
อีหลีหรืออีเหลน
อีหลีเรื่องจริงเนี่ย บางทีเครื่องตัดป่ามันบ่ มันจะไม่ตัดป่าตัดป่าคัดป่ามา ก็จะใส่มือคนงานเนี่ย ปนี้ป๊อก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  ไปเลย เมื่อเมื่อหายส่วนที่หูตัวว่าเมื่อหาย เครื่องไปแล้วพุ่นน่ะสิไปเฮ็ดจังใดล่ะสายพานมันแล่นไปล่ะเอาจะว่า มันบ่ได้เฮ็ดทีละตัวเนาะมันบ่ได้ซับปึ๊บเอาไปแช่ใส่นั่นอันนี้ เครื่องมันตัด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  ปลามันไปติดน้ำร่องนะเพิ่นก็เสียวมือไปแง่นะ เจอใบมีดตัดปุ๊บ มันก็เข้าไป ล้าง ผู้ใดจะเป็นคนผู้โชคดีอ่ะ เปิดมา
ผู้ใด
นิ้วใครวะ
ผู้ใดมักกินปลาปอง
แต่กี้ก็ <coughs> ว่าจันยากับตัวจะข่อยเลยเพราะว่าข่อยจะบ่กิน ปลากระป๋อง เป็นอย่าง แต่ก่อนนี่เว้ยเลิกงานเฮ็ดงาน โรงงานกินแต่ปลากระป๋องกับ มาม่า ต้มใส่มาม่าผัดปลากระป๋อง ผัดใส่มาม่า อยู่ซ้ำนี่ วนเวียนอยู่ซ้ำนี่ แต่ก่อนนี่คือแซ่บๆเนี่ย เคยงานมาใหม่ๆ ที่กินเหล้าบ่คิดดอก
เขาเจ้าเอาปลาหยังเฮ็ดน่ะ
ปลาซาดิน รู้จักหรือบ่
ปลากระป๋องนี่แหม
ถาม ก็นั่นแหละปลาซาดิน คล้ายๆปลาทูแต่มันเป็นปลาซาดิน มันมาเป็นฝูง ทะเล ทะเลใด อันดามัน อ่าวไทยกับมีนิดหน่อย แต่ว่าถ้าอันดามันนี่สิแซ่บ ซอสอิหยัง แมคคาเรล
ซอสมะเขือเทศ
อืม
เอาเขาอีกบ่
เอาแซ่บ ก็เอาเรื่อง
เอาเขาลูก บ่เอาบ่
เอา
มันก็ต้องปัดนี้ท่าน
<coughs> อยากให้เจ้าเอา
พอแล้วเนาะ
ไข่แดงไม่กินนะ อืม
เบิดเหรอเอาอีกบ่
โอ้ยแย่ตกน้ำอะ เห็นว่าไข่ตุ๋นเดี๋ยวมึง
เอาอีกบ่
เอาอย่าง
ไข่
เสียดาย
คันเอาสิเอาให้
ไข่เหลืองเดี๋ยวไข่ขาวหูบ่กิน
บ่ทันได้กินไว้นี่ละ
นั่งกินหน้าบ้านบ่ค่อยมีอันนั้น
บ่ค่อยมีหยัง
บ่ค่อยมีแมลง แมลงวันเนี่ย
คันได้ฮอดยามมัน
ยามบักม่วงแล้ว
อืม แมงวันหลาย โอ้ยบ่มีของหวานกินล้างปาก
บักเขียบเนี่ย
บ่ทันได้สุก
บักอัน ฟุตดากอนเนี่ย ฟุตบอลเนี่ย
ตีนข่อยลงพื้นแหมพี่น้อง เอ๊ะบักเขียบเจ้าเก็บพุ่นมื้อใดเนี่ย อยู่ในนี่เอามาแต่ไส จนว่าดำ ป๊าดบ่บอกข่อยกินเนาะ
บักเขียบแม่เทพให้
ดำเบิด
เออ เสียเลยบ่
อืม แต่เสียดาย
อืมโยนลงนี่เลย เดี๋ยวมันก็เกิด
นี่ละกินจั่งซี้ละแล้วก็โยนลงมันก็เกิด
เพราะว่ามันเน่าสลายแล้ว พวกอืม พวกบักเขียบพวกบักโม่
ถ้าว่านในแก้วมังกรลงนี่มันสิเกิดบ่
บ่เกิด มันบ่ได้เอาเม็ดเมล็ด อันปากถ้ำ พืชบางชนิดมันบ่ได้เอาเมล็ด พืชเลื้อย
ฟื้นเรื่อย
ไม้เลื้อย เรื่องบักพีพวน
หือ
บักพีพวน
เป็นจั่งใดเดี๋ยวหือ เบิ่งแขนเจ้าดูมียุงกัดบ่บางนึงข่อยตาข่อยผ่านๆเห็นอิหยัง
เออ
หันหน้ามาดูหันหน้า อืม
ผลไม้ชั้นสูงบักพีพวน
รสชาติเป็นจั่งใด
หวาน เปรี้ยว เปรี้ยวอมหวานฝาดก็มี ถ้าหน่วยไม่สุกหน่วยเหิมๆเนี่ย
แถวบ้านเราบ่มี
ไม่รู้อยู่ดอนมันเก่าแต่แบบ ชื่อมือบ่มีหรอก ต้องอยู่ในดอนในป่า ในผีป่าช้า ในโคก บักเล็บแมวยังทุกมือทุกมือนี่ อยู่ร้านน่ะ
ไปยัง ถามมาปากกันวะ
อยู่ร้านน่ะอยู่ร้านพันไม้อ่ะ เมื่อเลยกว่าไป บักเล็บแมวต้นละห้าร้อยไหม
อืม
บักเล็บแมวอ่ะต้นละห้าร้อย ต้นน้อยๆเนี่ยจักสิเกิดบ่เกิดแม่ สูงส่ำเนี่ย เพราะว่าเอ้า
ข่อยลืมเอิ้นลูกข่อยกินเน่เน่ เน่เน่ กินบักอันนี้บ่ แก้วมังกร
บ่
อีหลามักเด้
ฮะ
อีหลามักเด้
ยังนะ
แก้วมังกร
น่าลามากเลยนะ
อย่ามาอีหยังนะ
อีหลามักแก้วมังกรกินบ่
ขายเสร็จแล้ว
ฮะ
ขายเสร็จแล้ว
เฮ้ยอะ อีหลาสิทายเลยวะ นั่นเห็นปะ
ยันได้ยินเสียง
มันติดเองเลย
เจอ
เออก็จำเต็ม ไปก่อนสวัสดีครับ